สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เปอร์ บ้านบึงนะครับ พอดีวันนี้ได้ มีเหรียญหลวงพ่อมุม รุ่นนักกล้ามมา2เหรียญนะครับ พอดีวันก่อนไปเจอเหรียญเก๊นะครับเหรียญเก๊นะครับ เหรียญเก๊มานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญเก๊ค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับ ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนมากนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลย ว่าจะเอามาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ว่านะครับ เหรียญเก๊นะครับ มันแตกต่างจากเหรียญแท้ยังไงนะครับ ก็ เจอมาค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะครับ <coughs> ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคย เห็นเหรียญแท้นะครับ อาจจะโดนได้นะครับ เพราะว่า ผมดูแล้ว เหมือนจริงๆนะครับ เหมือนเขาถอดพิมพ์ได้ทำได้แบบ ใกล้เคียงมากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับทำได้ใกล้เคียงจริงนะครับ ที่เจอจะเป็นบล็อกประคตยาวนะครับ ประคตยาวนะครับ ส่วนประคตสั้นก็ยังไม่เจอนะครับ จะเจอเป็นประคตยาวนะครับ แล้วก็ตัวตัดก็จะเป็นตัวตัดนูนด้วยนะครับ ตัวตัดนูนนะครับ ที่เขานิยมกันนะครับ ตัวตัดนูนนิยมนะครับ เขาก็จะเอามาถอดเป็นเหรียญ เก๊นะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมแกะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับว่า เอามา จะให้ดูว่าของแท้เขาดูกันแบบนี้นะครับ ต้องดูแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างกันเยอะอยู่นะครับ ของแท้กับของเก๊นะครับ นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เหรียญที่เก๊เขาจะเอาบล็อกประคตยาวนะมาทำนะครับ เอาบล็อกประคตยาวมาทำนะครับ เอาบล็อกประคตยาวมาทำ นะครับ ปัดฝุ่นนิดนึงนะครับ ฝุ่นเนี่ย โอเคนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้จะมี2บล็อกนะครับ จะมีอยู่2บล็อกนะครับ จะมีประคตสั้นกับประคตยาวนะครับ นี่ถ้าประคตสั้นตรงนี้จะมีแกลบ จะไม่ชิดกันนะครับ แต่ถ้าประคตยาวตรงนี้จะติดนะครับ ตรงนี้จะติด ประคตตรงนี้จะมาติดกับ ขาของท่านนะครับ ตรงปลายจีวรตรงนี้จะมาติด นะครับก็เรียกว่าประคต ยาวนะครับ แต่แบบนี้เขาเรียกประคตสั้นนะครับ ส่วนพิมพ์นะครับ ผมจะเล่นพิมพ์นี้นะครับ ผมจะเล่นพิมพ์นี้เท่านั้นนะครับแต่พิมพ์อื่นเขาก็เล่นกันนะครับอีกพิมพ์นะครับแต่จะไม่นิยมสู้พิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้จะนิยมที่สุดนะครับก็จะเล่นพิมพ์นี้นะครับคือใบหน้าของท่านจะเป็นแบบนี้ ของหลวงพ่อมุมนะครับจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นทองแดงยังมีโค้ดตรงนี้นะครับ นวะโค้ดด้านหลังนะครับนวะโค้ดด้านหลัง เนื้อเงินไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่านะครับ เนื้อเงินนะไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อทองแดงจะมีโค้ดตรงนี้นะครับตอกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นประคตสั้นนะครับถ้าเป็นประคตสั้นแบบนี้นะครับถ้าเป็นประคตสั้นแบบนี้ตรงนี้จะมีเส้นนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นตัดตรงนี้นะครับจะมีเส้นที่เจอจะมีทุกบล็อกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีเห็นเส้นลายๆอย่างเนี้ยนะครับถ้าเป็นประคตสั้นนะครับเทอมประคตสั้นแบบนี้แต่ส่วนประคตยาวจะไม่มีนะครับ ประคตยาวตรงนี้จะไม่มีนะครับที่ผมเห็นนะครับจะไม่มีนะครับ วันนี้ไม่มีประคตยาวมาดูนะครับเอาประคตสั้นแล้วกันนะครับ ส่วนหลักการพิจารณานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลักการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ จะเหรียญรุ่นนี้จะเป็นแอ่งนะครับแอ่งกระทะนะครับจะเป็นแอ่งกระทะแอ่งยังไงคือ จะเป็นแอ่งลงนะครับจะเป็นแอ่งลงนะครับเป็นแอ่งลงครับเป็นแอ่งนะครับ ถ้ามองแบบนี้ก็จะเป็นแอ่งลงนะครับนี่ พื้นเหรียญจะไม่เรียบนะครับจะเป็นแอ่งลงไปนะครับ นี่จะเป็นแอ่งด้านหน้าจะเป็นแอ่งลงไปนะครับเขาเรียกแอ่งท้องกระทะนะครับ แล้วก็ เส้นรัศมีนะครับจะมีนะครับจะมีกระจายเลยนะครับ แผ่กระจายออกจากตัวหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ เส้นรัศมีแผ่กระจายนะครับ จะมีโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ ด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังสังเกตตามตัวหนังสือนะครับจะมีเส้นรัศมีนะครับ นี่จุดแตกต่างนะครับคือถ้าของเก๊นี่เส้นรัศมีจะไม่มีนะครับ ผมเห็นเส้นรัศมีไม่มีนะครับ ตัวหนังสือด้านหลังนะครับจะไม่มีนะครับ แต่ของแท้นะครับต้องมีนะครับของแท้จะมีเส้นรัศมีเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับอีกรอบนึงใกล้ๆนะครับ เนี่ยตามตัวหนังสือจะมีเส้นรัศมีนะครับ วิ่งแล้วก็ด้านหลังจะมีรอยจาน มีไม่มีก็ได้นะครับไม่เกี่ยวนะครับ นี่ <coughs> ส่วนรูเจาะก็จะธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนื้อปิ้นออกมาไม่เยอะนะครับเนื้อปิ้นไม่เยอะนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนมากขอบตรงนี้จะมีเนื้อเกินตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นเนื้อเกินขอบ ตรงสันขอบนะครับสันขอบตรงนี้จะมีเนื้อเกิน เดี๋ยวดูเหรียญนี้มีแล้วนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ว่ามันน่าจะมาจากบล็อกเลยนะครับเนื้อเกินตรงนี้นะครับ นี่ สังเกตจะมีเนื้อเกินตรงนี้ตรงสันขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามตัวหนังสือนะครับจะมีเส้น ถ้าเป็น บล็อกประคตยาวก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญเก๊จะไม่มีครับเหรียญเก๊จะไม่มีเส้นรัศมีวิ่งแบบนี้นะครับ เหรียญเก๊จะไม่มีเส้นรัศมีวิ่งแบบนี้นะครับ เนี่ยคือความคมชัดยังไม่ได้นะครับ ความคมชัดยังไม่ได้นั่นเองนะครับ คือเป็นผ้าที่เขาถอดมานะครับผ้าเขาถอดมานะครับความคมชัด ของเส้นรัศมีตรงนี้เขาไม่มีนะครับคือเกิดจากการปั๊มกระแสในการปั๊มนะครับ เขาไม่มีนะครับ นี่หูเหรียญนะครับเจาะ นี่นะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นแอ่งกระทะแล้วก็ จะมีเส้นรัศมีวิ่งมานะครับ เส้นรัศมีวิ่งมานะครับ นี่ โอเคเดี๋ยว พาส่องเลย ถ้าคนไม่เห็น เหรียญเก๊นะครับอาจจะโดนนะเพราะว่าเขาทำได้สวยนะครับ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับเวลาส่องไปนะครับตรงนี้ตรงเหนือศีรษะ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกประคตสั้นจะมีนะครับ นี่เส้นตรงนี้จะมีนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับ เส้นรัศมีนะครับกระจายกระจุยกระจายนะครับกระจุยกระจายเลยนะครับ เนี่ย เหรียญนี่จะคมมากนะครับเหรียญจะคม นะครับ เหรียญจะคมนะครับโค้ดที่ตอก นะครับ เหรียญจะคมจริงๆนะครับถ้าคนเจอเคยเห็นเหรียญแท้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งวิ่งออกมานะครับ เนี่ยต้องมีเส้นวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ นี่ เส้นวิ่งนะครับ นี่ เส้นวิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังนี่ เห็นไหมครับสังเกตตามตัวหนังสือนะครับจะมีเส้นวิ่งนะครับ นี่ เห็นไหมครับจะมีรอยแตก ตัวหนังสือแตกนะครับตัวหนังสือจะมีแตกไปนะครับเห็นไหมครับ เป็นกระแสในการปั๊มนะครับจะมีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ป้ายยอยักษ์เนี่ยมา ป้ายสระเอเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีแตกๆขึ้นไปนะครับเนี่ย เป็นกระแสในการปั๊มนะครับ ของเก๊ไม่มีนะครับของเก๊นี่จะไม่มีเลยนะครับ เห็นไหมครับตามหางเลข7เห็นไหม ขอบเหรียญนะครับ เนี่ย จะเป็นกระแสในการปั๊มนะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญตรงนี้นะครับ ที่เห็นเลยจะมีเนื้อ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตามหางกอไก่นะครับ จะมีเส้นแตกๆออกมานะครับนี่ นะครับ นี่คล้ายเส้นรัศมีนะครับในการปั๊มนะครับ กระแสนะครับกระแสโลหะนะครับเขาเรียกนะครับ ของเก๊จะไม่มีนะครับของเก๊จะทื่อไปเลยนะครับเห็นไหมครับรูเจาะ จะธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนื้ออาจจะไม่ปิ้นมากนะครับเหรียญนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับกระแสโลหะในการปั๊มนะครับ ส่วนจานตรงนี้มีไม่มีก็ได้ไม่ใช่จุดที่ชี้วัดแท้เก๊ได้นะครับ เนี่ยจุดที่ชี้วัดได้คือตัวเนี้ยนะครับตามตัวหนังสือนะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวขอบตัดนะครับ ที่ชี้วัดแท้เก๊ได้นะครับ นี่ ของเก๊ก็จะทำเป็นตัวนูนๆเลยนะครับทำตัวตัดนูนนะครับ ตัวตัดนูนน่าจะอยู่ ตัดนูนอยู่ฝั่งนี้นะครับตัดนูนฝั่งนี้นะครับ ตัดนูนอยู่แถวๆนี้แหละครับเขาก็จะทำนูนเหมือนกันนะครับตัดนูน จะมีนูนๆขึ้นมานะครับตัดนูนๆขึ้นมานะครับ คือจะเป็นตัดนิยมของรุ่นนี้นะครับตัวตัดนิยมของรุ่นนี้นะครับทำนูนๆขึ้นมานะครับแต่ว่า ลักษณะการตัดจะไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะตัดเรียบร้อยนะครับ ตัวตัดจะเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ตัวตัดเรียบร้อยมากนะครับ นี่ ตัดเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าตัวตัดนูนจะมีในประคตยาวนะครับ ประคตยาวจะมีตัวตัดนูน แล้วเขาก็จะนิยมนะครับนี่เห็นไหมครับ ของเก๊ก็จะเอาตัวนั้นแหละครับมาทำนะครับ นี่ นะครับ จำตัวตัดไว้นะครับ แล้วก็จำด้านหลังนะครับต้องมีนะครับ เส้นรัศมีนะครับนี่ เห็นไหมครับ จะมีแตกๆขึ้นมานะครับจะมีแตกๆปลายทอธงเห็นไหมครับ เนี่ย จะมีแตกๆขึ้นมานะครับรัศมีในการปั๊มนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่เส้นรัศมีเส้นวิ่งนะครับเห็นไหมครับ ตามพื้นเหรียญตามหยดน้ำนะครับเห็นไหม นี่ ของเก๊เขาจะไม่มีนะครับของเก๊เขาจะไม่มีนะครับเห็นไหมครับตามเลข7เนี่ยเส้นรัศมีวิ่งออกด้านข้างตามตัวหนังสือนะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือแท้ทันทีนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ด้านหน้าเส้นรัศมีวิ่งกระจุยกระจายนะครับ โอเคนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับวันนี้นะครับ ก็ จะมาให้ความรู้เรื่อยๆนะครับถ้า ว่างๆนะครับถ้าผมว่างนะครับ ช่วงนี้อาจจะมา ไม่ค่อยบ่อยนะครับอาจจะเว้นวันนะครับ พอดีไปติด ตอนนี้กำลังสนุกอยู่กับการเล่นหุ้นอยู่นะครับเล่นหุ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยอาจจะไม่มีเวลานะครับมาไลฟ์เรื่องพระเครื่องแต่ผมไม่ทิ้งนะครับ คือผมชอบนะครับ ก็จะมาให้ความรู้นะครับถ้าผม มีนะครับผมก็แบ่งปันความรู้กันนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าดูแบบนี้แล้วก็โอกาสที่จะโดนน้อยนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับลืมไปนะครับจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ จุดนี้ก็เป็นชี้วัดแท้เก๊ได้นะครับผมลืมเลยครับเนี่ยตรงนี้ ตรงโค้ดเห็นไหมครับโค้ดตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ด้วย จุดแท้เก๊ได้อีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ของเก๊ก็พยายามเลียนแบบเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ ของเก๊ก็เอามาเลียนแบบนะครับแต่ก็ยังทำไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมครับตัดตรงนี้ จะมีเนี่ย นี่ ตรงโค้ดนะครับโค้ด นี่เยื้องโค้ดมานิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ นี่โค้ดตรงนี้นี่ตรงนี้ เยื้องโค้ดมานิดนึงนะครับขอบเหรียญนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับจบนะครับน่าจะครบนะครับวันนี้นะครับน่าจะครบแล้วล่ะนะครับ จุดที่สำคัญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ในการดูนะครับน่าจะครบนะครับถ้าดูครบนี้ตามนี้ก็ จ่ายตังค์ทันทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ใครที่ยังไม่เห็นนะครับก็อาจจะ คิดว่าเก๊เหมือนผมขนาดผม ยังบอกว่าเหมือนเลยนะครับจริงๆนะครับเขาทำมาทุกวันนี้พระทุกวันนี้ก็ ระวังซื้อขายก็ระวังด้วยกันนะครับต้องซื้อกับคนที่ไว้ใจและก็รับกันให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ